เป็นรถแบรนด์รองแต่ครองใจคนไทยนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่า Black Edition สองจุดห้า อี คันนี้ได้ปี สิบเก้า ไมล์หกหมื่น ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน ไม่ต้องดาวน์นะคะ ดูจากสภาพรถเลยนะคะ วันนี้ความคุ้มค่าจ๊ะจ๋าเอามาให้ เอฟ ซี แล้วนะคะ สภาพสวยภายในนะคะ ภายนอกกริบใหม่ฟังก์ชันเยอะนะคะ สภาพรถไม่ช้ำพวงมาลัย multifunction หน้าจอหน้ากากใส่ลาย Kevlar ให้เรียบร้อยนะคะ มองหน้ากล้องถอยหลังได้ แอร์อนาล็อก เกียร์หก speed แบบ manual ใส่ลาย Kevlar ให้เรียบร้อย เบาะหนังสีดำ ไม่ช้ำไม่ขาดเดินตะเข็บสีแดง แคปหลังมีแอร์ กระเป๋าจิงโจ้สองใบ กล้องหน้าหลังมีให้ใครอยากได้คันนี้ดูรายละเอียดในคลิปกันเนาะจ๋านะคะ ผ่อน แปดพัน เท่านั้นไม่ต้องดาวน์นะคะ ไปดูรายละเอียดในคลิปเลย สวัสดีค่ะกราบสวัสดีนะคะ เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าอยู่กับเจ้านิสสันนาวาร่าอีกแล้ววันนี้นะคะฉายาเจ้าพ่อตลาดวายนะคะ มาเอาใจ เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋าทุกคนเลยนะคะ วันนี้จอดรีวิวในซองเลยนะคะ ต้องเข้าใจนิดนึงว่าวันนี้เอารถออกไม่ได้นั่นเองนะคะ มีรถไทเกอร์ขวางอยู่นะคะแต่ก็จะรีวิวให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ชมนะคะกับนิสสันนาวาร่านะคะตัว สองจุด ห้า อี Black Edition King Cab นะคะเป็นขวัญใจหลายๆคนนะคะ กลุ่มของลูกค้าน้องจ๊ะจ๋านะคะ รถสวยนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับเจ้าปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้นะคะได้ไมล์หกหมื่นหกพัน นะคะ สีเทาดำเกียร์ manual ใครสนใจใครอยากได้ดูคลิปให้จบนะคะ และจะรู้เลยว่าความคุ้มค่าของรถแบรนด์รองนะคะ มันมีอะไรบ้าง วันนี้จ๊ะจ๋ามาเสิร์ฟนะคะ ค่าตัวน้องเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นค่าตัวที่สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะจ๊ะจ๋าบอกก่อนเลยนะคะ ใครที่มาหาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์นะคะ รับรองไม่มีผิดหวังไม่ใช่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การออกรถฟรีดาวน์หรือว่าการดันนะคะจัดไฟแนนซ์นะคะ เชื่อใจน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมความสวยความเดิมมาเลยนะคะ ฉายาของเขาเนี่ยจะเป็น ทนถึกบึกบึนนะคะ ก็ทำไมถึงเรียกว่าฉายาเจ้าพ่อตลาดวายเพราะว่าป้ายแดงขายไม่ดี พอมือสองขายดี เพราะว่าราคามันถูกนะคะ แต่ได้สภาพไม่ได้จากจากป้ายแดงเลยนะคะ ฟังก์ชัน ออปชันให้มาเต็มมาเยอะและที่สำคัญนะคะ คุณภาพรถของน้องจ๊ะจ๋าที่รีวิวเนี่ยเกรด A ทุกคันนะ ลองเปิดใจให้รถมือสองของน้องจ๊ะจ๋าดูนะคะ ใครไม่เคยเล่นรถหรือว่า ไม่เคยลองขับนาวาร่านะคะ ลองเปิดใจมา หาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ดูนะคะะมาดูความสวยความเดิมเลยนะคะ จากด้านหน้าแม้กระทั่งไฟนะคะ ขนาดเป็นตัว cab เขาก็ยังให้เป็นตาไฟลูกแก้วไฟ daytime running มาให้นะคะ แล้วมันเป็นชุดแต่งเฉพาะของเขาเลยนะคะ ไฟตัดหมอกมีให้ครบคิ้วซุ้มล้อเท่ๆหล่อๆนะคะ บอกเลยว่าเอาไปเนี่ยเน้นใช้งานไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดอ่า ซุ้มล้อหรือว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะคะ ทางแบรนด์นี้เขาให้มาหมดแล้วนะคะ สีนี้ก็สวยนะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นสีที่หายากแล้วก็เป็นสีที่รักษาทำความสะอาดง่ายนะคะ ไม่หกหมื่นเท่านั้นนะคะ ราคาหายจากป้ายแดง สองแสนเกือบถึง สามแสนเลยนะคะ ความคุ้มค่ามันอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับรถแบรนด์รองนะคะ ถ้าใครที่กำลังมองหาเอาไว้ใช้งานจริงๆ ขนไร่ขนของ อ่าไม่ใช่ขนไร่ขนของลงไร่ลงสวนนะคะทำอาชีพค้าขายแบบนี้คันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ แล้วความหล่อของเขาที่เพิ่มมาให้นะคะ สติกเกอร์สีดำนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงใหญ่ๆเลยแบบนี้นะคะ สีสวยๆเดิมๆนะคะ ใครอยากได้นะคะ กลับบ้านช่วงปีใหม่ได้รถหรือยังนะคะ จัดไฟแนนซ์ตอนนี้นะคะยังทันนะคะ สามวันรับรถขับกลับได้เลย เรื่องจัดไฟแนนซ์เป็นหน้าที่ของน้องจ๊ะจ๋านะคะ บอกเลยดันทุกเคสแน่นอนนะคะ เคสไหนที่ว่ายากไปที่ไหนไม่ผ่าน ลองมาหาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ รับรองได้รถสวยคุณภาพดีเกรด A พรีเมียม ย้ำเลยว่ารับประกันโครงสร้างเราไม่ขายรถเกรดอื่นเลย เน้นเกรด A อย่างเดียวนะคะ ก็ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอยู่แล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะ เดิมจนแบบว่า ลูกค้ามาเห็นเนี่ยคิดว่าเป็นรถป้ายแดงนะคะ เพราะว่าเราคัดรถให้ลูกค้า จุดเด่นต่อมานะคะของตัวเจ้านิสสันนาวาร่าเนี่ยนะคะ ตัว Black Edition เขาได้แม็กสีดำลูกค้าดูความสวยความเดิม จากตัวดอทสีแต้ม mark จากโรงงานที่แต้มนะคะ ผ่านการ คิว ซี ยังไม่ลอกเลย แล้วดอกยางล่ะน้องจ๊ะจ๋าดอกยางปี สิบเก้า วิ่งไป หกหมื่น ถามว่าจ๊ะจ๋าจะให้ เอฟ ซี ของจ๊ะจ๋าไปสภาพนี้เลยหรือไม่บอกเลยว่าไม่ไม่ให้ไปแน่นอน เดี๋ยวเปลี่ยนยางสีเส้นให้ใหม่นะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์ สภาพใต้ซุ้มล้อเดิมขนาดนี้นะคะ สวยๆนะคะจ๊ะจ๋าเน้นรีวิวคุณภาพเดิมให้ลูกค้าดูเอาที่ชอบเอาที่ ถูกใจนะคะ ไม่ถูกใจเลื่อนผ่านได้เลย หรือถ้าใครอยากชอบรุ่นนี้ก็ดูคลิปให้จบนะคะ แล้วฟังก์ชันตุดต่อมาที่เขาให้นะคะ เป็นกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยว แอล อี ดี สติกเกอร์สะท้อนแสงสีส้มมาพร้อมกับกรอบสีดำ คิ้วซุ้มล้อ โอ้ยไม่ใช่คิ้วซุ้มล้อ คิ้ว กันศาสตร์ติดให้แล้ว ฟิล์มคันนี้ยังไม่มีจะเอาขนาดเท่าไหร่บอกมา เดี๋ยวติดให้ฟรีไม่คิดตังค์สติกเกอร์ด้านข้าง นี่คือจุดโดดเด่น นี่คือความสวยงามของเขา ที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมเจ้าของเดิมติดเพิ่มมาให้เท่ๆหล่อๆนะคะแม้กระทั่งปุ่ม Smart Entry มีให้ทั้งสองประตูนะคะ ไม่เคยห่วงออปชันแน่นอนแบรนด์นี้ แล้วก็บันไดทางขึ้นสภาพสวยสภาพเดิมใหญ่ๆ ทนถึกบึกบึนนะคะ สติกเกอร์ด้านข้าง สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo อยู่ครบ สภาพสวยแบบนี้เขาเรียกว่าสีเทาดำหรือ ถ้าภาษาบ้านเราเรียกก็เรียกเขียวขี้ม้า แต่ไม่ใช่สีเขียวนะคะ ก็เป็นสีเทานะคะ ในเล่มเรียกสีเทาดำเนาะ คิ้วซุ้มล้อนี้นะคะ เป็นของแท้เดิมโรงงาน ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการถอดออกแล้วเปลี่ยน เจ้าของเดิมใช้น้อยคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมใช้น้อยมากนะคะ แคสซีเดิมทั้งเส้นนะคะ ถ้าไม่เดิมไม่เอาเข้ามา ต้องเดิมเท่านั้นน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอด แม็กให้ดูทั้งสี่ล้อทำไมให้ดูจังเลยแม็กสี่ล้อก็ให้ดูความสวยนะคะลูกค้าดูความสวยมันไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขูดของฟุตบาทไม่มีรอยเบียดมานะคะตรงนี้ครบถุงเครื่องมืออะไรแม่แรงมีครบให้หมดสติกเกอร์สวยๆเดิมๆมาพร้อมกันแบบนี้ จ๊ะจ๋าจอดรีวิวในซองนะคะท่านผู้ชมต้องเข้าใจจ๊ะจ๋านิดนึงนะคะไม่มีพื้นที่จะให้รีวิวแล้วนะคะเต็มไปหมดเลย ไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิมไม่แตกไม่หักไม่ร้าวนะคะโลโก้นาวาร่าอยู่ชัดเจนบันไดทางขึ้นของแท้จากโรงงานมีกล้องถอยให้ด้วยของแท้ standard จากโรงงานเหมือนกันโลโก้นิสสันอยู่ครบ liner ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยชำรุดเอาของเดิมๆสวยๆนะคะไปไว้ใช้งานต่อยาวๆถ้าลูกค้าเป็นคนที่รักรถแล้วก็ใช้งานจริงๆสมบุกสมบันแบบนี้ ตอบโจทย์เลยเรื่องการบรรทุกหนักๆหรือว่าจะเป็นการที่ใช้งานหนัก นะคะเดินทางไกลสะดวกสบายนะคะช่วงล่างแน่นแข็งนะคะทนทนแบบนี้ต้องเจ้านิสสันนาวาร่าเลยจ๊ะจ๋าบอกเลยว่า กลุ่มลูกค้าของน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยชื่นชอบมากเลยนะคะโดยเฉพาะของเขาเขาบอกว่ามันรถแบรนด์รองมันไม่ชอบมันไม่สวยนะคะแต่อย่าลืมว่าจะมีกลุ่มลูกค้าเขาที่ชอบแล้วก็เป็นสาวกนาวาร่าแต่หาคันที่สวยๆถูกใจไม่มีลองเปิดใจให้น้องจ๊ะจ๋าดู มาดูรถเลยตัวจริงนะคะน้องจ๊ะจ๋าจะพาทดลองขับพา test นะคะ รับประกันรถเลยนะคะบอกเลยนะคะถ้าไม่สวยจ๊ะจ๋าไม่รีวิวไม่เดิมจ๊ะจ๋าไม่รีวิวนะนี่อ่ะที่ว่าจ๊ะจ๋าไม่รีวิวเพราะว่ามันไม่มีให้รีวิวนะคะเพราะว่าเราขายด้วยเกรด A อย่างเดียว สภาพสวยทั้งคันนะคะรับประกันโครงสร้าง คานเสา A เสา B หรือว่าตัวเนี่ยคานหลังคา สีเดิมนะคะลูกค้าสีเดิมนะคะฟิล์มจะเอาขนาดเท่าไหร่ทักมาบอกมาอยากได้จองเข้ามาค่ะจองเข้ามาได้เลยจัดไฟแนนซ์ให้ค่ะนัดเป็นหน้าที่ของน้องจ๋าน้องจ๋าจัดไฟแนนซ์ให้เลยน้องจ๋าขอคนจริงใจแล้วก็ เอาใจคุยกันตรงไปตรงมานะคะขายรถมาสามปีแล้วค่ะลูกค้านะ จ๊ะจ๋าขายรถมาสามปีแล้วจัดไฟแนนซ์มากกว่าห้าร้อยกว่าเคสนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องไฟแนนซ์บอกเลยว่าไม่ต้องกังวล ขอเพียงแค่อย่าติดแบล็คลิสต์พอนะอ่ะมาดูแผ่นเพจจุดมาความเดิมเพจไม่มีรอยถลอกนะคะเพจเนี่ยไม่มีรอยถลอกเลย ตัวน็อตเนี่ยสีแต้มมาจากโรงงานยังอยู่ครบคานเสา A เสา B ตัวน็อตไม่มีขยับน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถอดนะนี่แผงประตูสวยๆเดิมๆใหม่กริบเนียนสวยปิ๊งนะคะบอกเลย ซื้อไปมีแต่กลับมาซื้ออีกนะคะลูกค้านะ นี่ความสวยความเดิมมันอยู่ตรงนี้ลูกค้านะ น้องจ๊ะจ๋าบอกเลยว่า รถที่นี่สวยจริงนะคะ รถที่นี่สวยจริงบอกเลยถ้าลูกค้าคนไหนเข้ามาดูแล้วไม่ชอบไม่มีอยู่จริงชอบทุกเคสรถจ๊ะจ๋าสวยทุกคัน ขนาด แคปนะคะนี่เป็นรถแบรนด์รองแทบจะเป็นแบรนด์เดียวที่ให้แอร์หลังมา เป็นแคปแต่ให้แอร์หลังมา กระเป๋าจิงโจ้ก็ให้มา เบาะหนังให้มา ตะเข็บสีแดงสวยๆเดิมๆเบาะไม่ขาดไม่หลุดไม่ลุ่ยไม่ชำรุด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองฝั่งเลยสามก้าน สภาพรถไม่ช้ำนะคะแล้วไมล์แท้ คอนโซลตรงกลางเดิมนะคะแค่เจ้าของเดิมเปลี่ยนหน้ากากเป็นลาย Kevlar ให้เพื่อความสวย แอร์อนาล็อกมาพร้อมเกียร์ manual หก speed ถุงหุ้มเกียร์ยังสวยใหม่กริบอยู่เลยนะคะใส่กรอบโครเมียมได้มาให้ด้วยเหมือนกันสมอ่าแสดงว่าเจ้าของเดิมน่าจะชอบลาย Kevlar เพราะมันเท่นะ headroom สะอาดสะอ้านระบบไฟระบบแอร์ใช้งานได้ปกติถ้าใช้งานไม่ปกติใช้งานไม่ได้จ๊ะจ๋าไม่ปล่อยรถไปแน่นอนต้องใช้ทุกอย่างครบครันภาษีพรบจ๊ะจ๋าเปลี่ยนให้จ๊ะจ๋ารีวิวชัดเจนหมดเลยนะคะคอนโซลตรงกลางมีของวางสัมภาระให้จะวางอ่า เกจิอาจารย์ดังๆนะคะที่ไหนเอามาติดได้เลยนะคะมีที่เก็บของให้เก๊เก็บสัมภาระให้ รถคันนี้กลิ่นหอมยังอยู่อยู่เลยลูกค้านะคะ กลิ่นหอมยังอยู่อยู่เลยนี่แม้กระทั่งประตูแคปน็อตตัวแคป ไม่มีรอยแกะรอยถอด นะคะ เอาเป็นว่าจ๊ะจ๋าขอคนที่ชอบรถแบรนด์รองแล้วกันเนาะคนที่เป็นสาวกนาวาร่าหรือใครที่อยาก ไม่ได้แบบว่าเน้นรถแบรนด์หลักแต่อยากเปิดใจให้แบรนด์รอง นะคะมองหารถอยู่หนึ่งคันแต่อยากได้รถสภาพดีๆเกรด A ไมล์น้อยๆปีใหม่ๆผ่อนถูกๆไม่อยากไม่อยากดาว หรือจะซื้อสดนะคะ มาคุยรายละเอียดได้เลยนะคะน้องจ๊ะจ๋าเป็นคนตรงไปตรงมานะคะขายรถด้วยความชัดเจนซื่อสัตย์จริงใจนะบริการลูกค้าทุกท่านเหมือนคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกังวลไม่ต้องเขินไม่ต้องกะไม่ต้องอายนะคะ จ๊ะจ๋าเชื่อเลยว่า เอฟ ซี ของน้องจ๋าที่ติดตามจ๊ะจ๋ามานานนะคะได้รถไปนะคะถูกใจทุกเคสนะคะถ้าไม่ถูกใจดูคันอื่นค่ะเรามีให้เลือกหลายคัน นะคะอ่ะถ้าอยากได้โทรเข้ามาค่ะโทรเข้ามานะคะน้องจ๋ารอรับสายอยู่นะคะว่าใครจะได้เป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้ไปนะคะมาดูตัวจริงรับประกันไม่มีผิดหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะไปดูห้องเครื่องไมล์หกหมื่นเดี๋ยวจะจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเลย มาดูเครื่องยนต์นะคะตอนนี้น้องจ๊ะจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคะไมล์หกหมื่นหก วิ่งน้อยเชื้อเพลิงดีเซลนะคะขนาดเครื่อง หนึ่งจุดห้า เครื่องยนต์นิ่งมากนะคะลูกค้า สภาพกริบเลยนะคะเปิดเครื่องขึ้นนะคะนึกว่าสภาพป้ายแดง ลูกค้ามาดูรถตัวจริงเลยนะคะตอนนี้นะจ๊ะจ๋าเปิดแอร์ไว้นะคะตอนนี้นะ ใหม่มากมี เอ บี เอส ด้วยนะคะคันนี้มี เอ บี เอส แล้วนะคะ คานหน้ารอยเม็ดอาร์คเดิมต่างๆครบหมดนะคะ น็อตฝากระโปรงเดิมไม่มีการถอดมาทำสีแน่นอนนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีถอดค่ะลูกค้านะ มาเอาเลยมาเอาเลยนะคะรอเจ้าของอยู่นะคะคันนี้รอเจ้าของอยู่ นี่คานยึดหม้อน้ำสีรอยแต้มมาร์กจากโรงงานอยู่ครบ สตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะคะ แน่นมากถึกมากนะคะ โครงสร้างแข็งมากนะคะคันนี้ไม่เปราะแน่นอน ไม่เปราะไม่บางนะคะ ไม่อ่อนแอแน่นอนนะคะ สมกับฉายาทนถึกบึกบึนนะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีรอยซึมไม่มีรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะเอาเป็นว่าขอคนที่ชอบเลยนะคะ ขอคนที่ชอบนะคะ ใครไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยจ๊ะจ๋าขอคนจริงใจแล้วพร้อมที่จะเป็นเจ้าของคันนี้ ติดต่อเข้ามานะคะ หาน้องจ๊ะจ๋านะคะ อยากรู้รายละเอียดตรงไหนว่าคันนี้ยังอยู่หรือไม่ น้องจ๊ะจ๋ายินดี support ลูกค้าและตอบคำถามให้คุณลูกค้าทุกคำถามแน่นอนนะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่น บาท อ่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์รายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ไม่ต้องค้ำอายุงานไม่ถึง หนึ่ง ปีมาคุยกันก่อนจ๊ะจ๋าช่วยดันเคสให้ เรื่องจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องกังวลนะคะ ขอเพียงแค่ว่าชอบ คันนี้หรือยังนะคะ รอแล้วนะคะ รอเจ้าของจริงๆคันนี้นะคะ สวยมากนะคะ รถที่นี่สวยมากจริงๆนะคะ รับประกันคุณภาพเกรด A เรื่องความสวยความเดิมนะคะ warranty โครงสร้างชนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ไม่มีแน่นอน เล่มไม่ชำรุดสูญหาย เล่มไม่เต็มไม่กลับสีนะคะอ่าลูกค้าที่ดูต่างจังหวัดที่เป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะ ที่ติดตามมานานบอกว่า ถ้าพี่อยากได้คันนี้พี่ทำไงหนึ่งเลยพี่โทรเข้าหาหนูสองจองเข้ามาก่อนเลยสามเตรียมเอกสารที่บ้านสี่ รอรับรถค่ะนะคะเดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์หรือการส่งรถสไลด์ให้คอย support ลูกค้า เพราะว่าเรามี เครือข่ายอยู่ทั่วประเทศที่สามารถช่วยเหลือลูกค้าที่อยากได้รถที่เพชรยนต์ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะ ห้ามพลาดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ถ้าใครอยากได้จริงๆโทรเข้ามานะคะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ